วันท้าดวง
Toro Game.
ในช่วงสัปดาห์หน้าคนที่เกิดวันใดมีโอกาสที่จะงานเพิ่มเงินพุ่ง
โอ้โห คุณคิดว่าเป็นดวงวันเกิดของคุณใช่หรือไม่ กดครับ เฮ้ยโอ้โห
งานเพิ่มเงินพุ่งโหทุกคนพุ่งหมดเลยมีไม่พุ่งอยู่คนเดียว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมอะ
ทำไมอ่ะอ้าวสองคนนี่เริ่มจากน้องเบิ้ลเลยน้องเบิ้ลปทุมราชจากอา
ครับผม
ครับผม
สยาม
ฮะเรื่องงานของเราตอนนี้งานของเราเป็นไงบ้าง
ก็ก็เริ่มมีคิวคอนเสิร์ตเข้ามาเยอะครับ เดือนนี้แล้วก็เดือนมีนาเมษาก็ถือว่ายาวครับ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะ เข้ากับตัวเอง
เดี๋ยวก่อนอัลบั้มหน่อยเรื่องของอัลบั้มเพลงเรา
อัลบั้มตอนนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกครับกับค่ายสยามเพลงอ้ายมีเหตุผลครับ
อ้ายมีเหตุผลแต่ว่าเขา
เห็นบอกว่าแต่งแต่งเพลงเอง
แต่งเพลงด้วย
แต่งเองแต่งเองครับ
ด้วย
กระแสนี่แรงขนาดไหน
ก็ยอดวิวก็ยังไม่ถึงเดือนครับ ก็ตอนนั้นก็สิบล้านครับ
โอ้
ขาอ่อนเลยกี่วันกี่วันล้านเกือบล้านเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ก็ วันแรกที่ปล่อยก็ สองสาม วันก็ล้านฮะอ้ายมีผลตอนแรกคือ
โอ้
เอ็ม วี ตอนนั้นคือ เอ็ม วี ครับ กลายเป็นว่า สองสาม วันคาราโอเกะเต็มใน
ดวงอะเนาะ
YouTube เงี้ย
ดีจัง
อยากฟังไม่เสียเวลาเฮ้ยกีตาร์มากีตาร์มาเฮ้ยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย
อยากฟังอยากฟังไหมอยากฟังไหม
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้ฮู้ว่าที่เหตุแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบอกเคยคบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสื้อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
มาลูกมามา
นี่นี่
แล้วเริ่มมาอินอินอินกับเพลงอินกับเพลง
ครับผม
ใครไม่รักน้องพี่รักพี่รัก
เออโอ้เพราะมากเลยนะเอาอีกทีคุณเบิ้ลปทุมราชอาสยามค่ะ
พร้อมมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยใจเย็น
เพราะงั้นน้องเบิ้ลก็เลยบอกว่าข้อนี้ก็เลยต้องกดไฟเขียวสลับมาที่น้องฝ้าย
แบบนี้
ฝ้ายดีกว่าฝ้าย
เพิ่มเงิน
แรง
พุ่งขนาดไหนอ่ะทำไมไม่กดเขียวล่ะ
ไม่โกรธเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าเริ่มปีนี้มาแล้วมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ค่ะรู้สึกว่าปีที่ผ่านๆมามันเคยแบบได้มีอะไรที่มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ก็หวังว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้น
แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็อวยพรกันขอให้วันจันทร์นะคะน้องฝ้ายโชคดีงานเพิ่มเงินพุ่ง
สาธุค่ะ
ทุกคนมาถึงวันอังคารกดไฟเขียวเลย
เออกดไฟเขียวเลยขอให้เขางานหวบหวบขึ้น
ไม่หวบ
ไม่หวบเดี๋ยวโมโหนะ
อ๋อใจเย็นๆใจเย็น
เอาลืมตัวค่ะ
ตัวใจเย็นนะคะ
ไม่ มันเหมือนแบบเราเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่มาต้นปี เราเข้าดีเจเป็น ดี เจ A Time แล้ว
นี่มีค่ายนะครับ
เรามีสังกัดแล้วเรามีที่มาที่ไปไม่กะโหลกกะลาแล้ว
ใช่ใช่
มันเหมือนแบบ
แสดงว่าดีปีนี้ดี
คือละครก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานเจ็ดวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงหรือเปล่า
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้มันควรจะเป็นปีของเรา
ขอให้โชคดีสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะสวัสดีค่ะ มาวันพุธบ้างทำไม
วันพุธ
รุ้งก็งานเยอะนะ
จริงๆมีพี่คนหนึ่งเขาดูไว้ให้เขาบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ลุงต้องเดินทางเยอะมาก
ใช่ใช่
แต่ก็เป็นการเดินทางที่ดีแต่ลุงแค่รู้สึกว่าตะกี้ลุงถูกไปแล้วไม่น่าจะถูกอีก
อ่า
ไปเดาไปก่อน
เป็นอย่างนี้คืออย่างนี้ค่ะเรารู้สึกว่าละครเนี่ยจริงๆรับทรัพย์มาแล้ว
รับ
เช็คมาเยอะแล้วล่ะเพราะว่าละครปิดกล้องทยอยปิดกล้องเราก็รับมาแต่ว่ามันยังไม่มีตั้งแต่มกราเข้ามามันยังไม่มีเรื่องใหม่เข้ามาแต่ว่ามันยังมีเรื่องที่เรายังถ่ายค้างอยู่อะไรเงี้ยเรายังไม่เห็นว่ามันเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลย เอาอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า
มาถึงวันพฤหัสบ้างน้องเมาส์น้องเมาส์
น้องเมาส์นี่บอกว่าใช่เลยตอบเราแน่นอน
ใช่เพราะว่าละครกำลังจะ on ด้วยครับ
นี่
แล้วก็ on พร้อมกันสองเรื่อง
โอ้โหเป็นไง
จะมีอีเวนต์ต่ออีเวนต์
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีงานติดต่อเข้ามาแล้วก็เรารับเช็คนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ดีจังน้องไม้น้องไม้ก็ต้องงานเยอะแน่เลยลักษณะนี้
ตอนนี้เหมือนภาพยนตร์ที่ on นะคะเหมือนตอนนี้เหมือนเขาขายในประเทศไทยแล้วแล้วตอนนี้เหมือนเขาก็กำลังจะส่งไปประเทศอาเซียนนะคะ
อ๋อนี่ go inter เลยเหรอ
ก็เหมือนตอนนี้เขาบอกว่ามีขายไปในอาเซียนนะคะแล้วก็เหมือนเล็งๆไว้หลายประเทศเหมือนกันเพราะว่ามีหลายประเทศสนใจบางทีเขาเห็น teaser รู้สึกว่ามันคงเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในวงการหนังไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ชนีส่งออกว่ะ
มาถึงสีเขียวอีกคนหนึ่งดิว
ดิวเป็นไงช่วงนี้งานเราเยอะเลยชัวร์
ขอให้มีครับผมเข้ามาได้เรื่อยๆเลยครับ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงก็เข้ามาได้เลยครับผมครับแล้วก็จะมีธุรกิจที่ทำกับที่บ้านก็คือขายพิซซ่าครับผม
นิดนึงว่าพิซซ่านี่อยู่ที่ไหนขายแล้วหรือยังเพราะตอนนั้นมาให้พี่ชิมยังไม่ยังไม่วางเต็มที่
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เออไม่มีหน้าร้านครับเป็นแบบว่า delivery อย่างเดียวผมสโลแกนว่าอร่อยแท้แม้มันเย็นนะครับผม ถึงแม้มันจะเย็นมันก็อร่อยอยู่ครับผม
เดี๋ยวพี่จะโทรสั่งเลยเพราะว่าหน้าอย่างพี่เหมาะที่จะกินพิซซ่าเท่านั้น
ทำไมอ่ะครับ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าบานเหมือนกัน
ผมมีผมมีหน้าสำหรับพี่ลุง
อะไรบ้างมีหน้าอะไรบ้างไหนพูดสิพูดสิ
เหมาะกับพี่ลุงมากเลยของพี่ลุงเนี่ยต้องแบบคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
โอ้
เฮ้ยมีหรอ
นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอย่าลืมติดตามผลงานเพลงของผมด้วย
เออเอามี
ไม่ได้ไม่ได้ขายพิซซ่าเดียวนะครับผมร้องเพลงอยู่ด้วยครับผม
นี่มาเฉลยกันดีกว่านะคะแต่ละท่านก็มีธุรกิจของตัวเองกันไปแล้วเรามาดูเฉลยกัน มาดูคำเฉลยในข้อนี้กันนะคะว่าจะไปตรงกับวันใด ในช่วงสัปดาห์หน้าคนที่มีโอกาสที่จะงานเพิ่มเงินพุ่งปรี๊ดคือคนที่เกิดวัน วัน
วัน ไม่น่าเชื่อนะครับคนที่จะงานพุ่งนะฮะเงินปรี๊ดเลยทีเดียวนะฮะคือคนที่เกิดวันเสาร์กับวันพฤหัสครับ ดีใจด้วยดีใจด้วย
ค่ะนอกนั้นก็มีคนละนิดคนละหน่อย
ใช่เลยนะครับอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากหมอเมย์มีเซนส์ครับ
สำหรับสองวันนี้นะคะเหนื่อยหน่อยค่ะแต่ว่าผลตอบแทนดีแน่นอนในเรื่องของการงานค่ะนั่นก็คือคนที่เกิดวันเสาร์และคนที่เกิดวันพฤหัสนั่นเองค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะช่วงนี้นะคะไอ้ที่บอกว่างานดีเนื่องจากผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะที่เขาให้โอกาสสนับสนุนเป็นพิเศษกับคุณในช่วงนี้ค่ะรวมถึงนะคะคุณก็จะมีงานพิเศษพิเศษเข้ามาพร้อมกับเงินพิเศษทำให้คุณอุ่นใจด้วยนั่นเองค่ะงานดีเงินพุ่งรุ่งแน่นอนค่ะส่วนคนวันพฤหัสคะต้องบอกเลยค่ะสำหรับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของนักแสดงนะคะหรืองานฟรีแลนซ์ต่างๆค่ะช่วงนี้จะเป็นโอกาสจังหวะที่ดีนะคะนักแสดงที่ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะรู้สึกว่างานมันเงียบๆน้อยลงก็จะมีเพิ่มขึ้นมาค่ะทำให้เรารู้สึกยิ้มได้อุ่นใจได้ส่วนคนที่กำลังรุ่งอยู่แล้วงานเพิ่มอยู่แล้วช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่ทำให้คุณมีโอกาสได้เลือกงานต่างๆเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นจัดสรรระบบเวลาดีๆนะคะจะได้ทั้งชื่อเสียงงานดีแล้วก็ดังเงินพุ่งด้วยนั่นเองค่ะ
จัดสรรให้ดีๆจัดสรรเวลาให้ดีๆรับรองว่างานเพิ่มเงินพุ่งแน่นอนนะคะทางวันเสาร์ก็จะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ
นี่ผู้ใหญ่การช่วยเหลือไม่แต่น้องดิวเนี่ยเป็นคนน่ารักในเวลาเขาเข้าหาผู้ใหญ่เขาอ่อนน้อม
อ่อนน้อมน่ารัก
ใช่ใช่นี่นี่นี่โอ้โหเนี่ยพอพูดเนี่ย มือไม้อ่อนมาก
อ่อนนะ
ตลอด
เตรียมจัดสรรเวลาให้ดีทั้งสองคนขอให้โชคดีค่ะนะคะคะแนนเป็นไง
ในข้อนี้นะครับมีคนตอบถูกสี่คนด้วยกันนะครับมีพี่ฝ้ายพี่ลุงพี่เมาแล้วก็พี่ดิว
วันท้าดวง